สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับคุณป้าพาเพลินนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลินจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับหงส์สุวรรณ ดูสิ กระถางเดิมของเรามันเตี้ยๆเนาะ แต่ทีนี้หงส์สุวรรณอะสูง สูง สูงเกินกระถางเยอะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้กระถางเขาอะ เออ มีความทรงรูปทรงยาว นี่เราจะใช้กระถางลูกนี้เปลี่ยน จะได้พอดีกับทรงของหงส์สุวรรณนะคะ เขาสูงขึ้นเยอะเลย แล้วก็ใบใหญ่มากด้วย นี่นะคะ อันนี้เลี้ยงมาประมาณ อืม หกเจ็ดเดือนนะคะ อันเนี้ยเลี้ยงมาตั้งแต่เบบีเลยนะ ตอนนั้นคุณป้าซื้อมาตั้งแต่ที่แพงๆอ่ะ ซื้อมาน่าจะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ ตอน ตอนที่ต้นเล็กๆนะคะ ทีนี้ตอนนี้เขาก็โตแล้วก็มีกี่ต้นละ สี่ต้น มีต้นสี่ต้นนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ หงส์สุวรรณของเรา นี่ใบใหญ่อยู่นะ นี่ดู มือ มือคุณป้ากับใบหงส์สุวรรณเนาะ นี่ สวย ลาย เออ ตอนนี้ก็กัดสีสวยแล้วด้วยนะคะ พื้นเขาก็จะออกไม่ขาวมากก็เออ คือเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีเม็ดสีแดงปะปลายที่ใบ ขอบใบก็คือสีเขียวเข้มนะคะ ใบก็จะเป็นรูปเหมือนรูปหัวใจ นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้เขาก่อนนะคะ เราลองก้นไว้แล้วนะคะ เอาดิน อันนี้เราก็เอาดินที่เราเตรียมไว้ปลูกได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นดิน ดินกับใบก้ามปูผสมกันนะคะใส่สักประมาณเกือบครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเอา มาเอาต้นออกก่อน มา งัด ต้นของเก่ามาแล้วนี่รากเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่จาก นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็ตักดินใส่ พอเราปลูก ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องจัดทรง จัดทรงเขา เดี๋ยวเราจะเอาไม้ ปักไว้หนึ่งอันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดทรงเขาให้เขาอยู่ใน
โอ้โหร้านไม่ได้มันด่าโต้แล้วโต้โดนมันด่าปลามันยังด่าโต้เลยอ่ะ โอ้โหโต้ไม่
ค่ะ ตอนนี้ก็จัดทรง เอ่อ ให้กับ หงส์สุวรรณของเราแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นไปไว้ที่ชั้นเหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวเขาตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าที่ เดี๋ยวสักพรุ่งนี้หรือ เอ่อ วันสองวันเนี่ย เขาก็จะ ทรงเขาก็จะ สวยขึ้นนะคะ ตอนนี้ยัง แบบว่าเพิ่งปลูกใหม่อ่ะ มันยังไม่ค่อยสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทรงเขาก็จะสวยขึ้น เขาก็ จัดของ ตัวเขาเองได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลินขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาทุกท่านไปกับหงส์สุวรรณนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ